ICA Makeup Academy โดย Mr. Limmer Makeup Artist เชี่ยวชาญกว่า 20 ปี และผู้ที่อยู่เบื้องหลัง Luxury Standard ของเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลกมาเปิดตัว Master Class ครั้งแรกที่ประเทศไทยค่ะ โดย Master Class นี้ค่ะจะนำความหรูหราของโลก Makeup มาให้คนไทยได้สัมผัสการสร้าง standard ของแบรนด์เครื่องสำอางหรูระดับโลก เพื่อเป็นศูนย์กลางในเอเชียเลือกประเทศไทยเพราะเมืองไทยนั้นเป็นเมืองที่มากด้วยแฟชั่น และความหลากหลายนั่นเองค่ะ พร้อมกับทำความรู้จักกับเครื่องสำอางสุดหรู LIMBOSSBEAUTY ค่ะ ที่ผสานความสวยงามแบบ High Fashion Luxury เข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยเครื่องสำอางที่มีความละเอียดของทุกการใช้งาน ไม่ใช่เพียงเครื่องสำอางเพียงเท่านั้นค่ะ โดยการเปิดตัวครั้งนี้ค่ะ เป็นการเปิดตัวอย่างอบอุ่นด้วยการจับมือกับ Premium Community ของผู้หญิง Follow ที่เป็นแรงบันดาลใจในการเสริมสร้างศักยภาพของสตรีอย่างองค์กร Mrs. Thailand World ค่ะ โดยบอสคิตตี้ คุณกิตติพรนันตานนท์ค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณนะครับทุกๆท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับพวกเราเนี่ย จริงๆแล้ว บอลอาจจะไม่ใช่หน้าใหม่เนาะบอลเป็นผู้จัดการกองประกวด
ค่ะ
Mrs. Thailand World แล้วปีนี้นะครับเราได้มาร่วมงานกัน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆนะครับสำหรับปีนี้บอลอยากจะให้ติดตามชมนะครับผมว่าเราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะ
อีเวนต์แน่นแน่นอนนะครับผม
ใช่ระหว่าง ICA Academy นะคะก็คือเป็น Academy สำหรับการแต่งหน้าแบบ Professional Makeup Artist ระดับ International นะคะซึ่งปีเนี้ยเป็นเขาเลือกที่จะมาเป็นฐานที่เมืองไทยเพื่อในเอเชียนะคะก็อยู่ที่นี่แล้วก็มีเครื่องสำอางดีๆนะคะก็คือเครื่องสำอาง Limbos ด้วยค่ะตอนนี้คือเป็นเจ้าของเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง Founder คิดสูตรเครื่องสำอางเองทั้งหมดเลยค่ะ
So I am Limbo. I'm the founder and CEO of Limbos Beauty from Singapore, but we sell luxury brand worldwide. And also we opened our International Beauty Academy, the biggest one in Asia, here in Bangkok. And we are so happy to announce also our collaboration with Mrs. Thailand World, which is very, very exciting. And we plan to do many other events this year. Kun Kitty can share a little bit.
Yes เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ ICA แล้วก็Limbos นะคะเครื่องสำอางที่เป็น counter brand แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกแล้วก็มีวางขายในหลายประเทศซึ่งตอนเนี้ยเขาได้ตั้งใจที่บอกว่ามองว่าประเทศไทยอ่ะเป็น ที่ที่แบบเหมาะสมเป็น hub ในการที่จะทำให้ต่างชาติก็ดีนะคะมาเรียน คลาส professional ที่นี่
และเป็น Academy ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะตอนนี้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ดีกับประเทศเรามากๆเลยว่าแบรนด์ระดับโลกแล้วก็ศิลปินระดับโลกเนี่ยเข้ามา ทำธุรกิจในบ้านเราเนาะไม่ใช่เรียกธุรกิจสิมันก็ให้ความรู้นะครับส่งต่อความรู้แล้วก็อยากจะให้พัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวนำในเรื่องของ
ค่ะ
การแต่งหน้าในเรื่องแฟชั่นนะครับหรือว่าในด้านที่เป็นผู้นำในด้านแฟชั่นต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็จะมาสร้างฐานในประเทศไทย ซึ่งเขาเพิ่งเข้ามาได้เมื่อประมาณปลายปีนี้เองค่ะพฤศจิกาธันวาแล้วก็เพิ่งที่จะฟอร์มทีมเพื่อได้สถานที่แห่งนี้เนาะแล้วก็วันนี้ก็เป็น soft opening ของเขา ก็จะทำให้ที่นี่เป็น hub ที่ประเทศไทยแน่นอนก็จะมีทั้งเรื่องของ influ หรือต่างชาติต่างๆที่จะต้องเข้ามาเรียนใน Academy แห่งนี้ค่ะกิจกรรมวันนี้
กิจกรรมวันนี้นะครับจริงๆเป็น Soft Open House นะครับหลายๆคนบอกว่า soft แล้วเหรออันนี้ soft แล้วครับ <laughs> ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะจัดแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านพี่ๆทั้งหลายนะครับพอดี เราอยู่ในวงการกันมาเนาะเราก็อาจจะเชิญท่านนี้ไม่เชิญท่านนี้ก็ไม่ได้นะครับวันนี้ก็
อืม
ผ่านไปด้วยดีนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆว่า เล็งเห็นAcademy ของเรานะครับแล้วก็ยังไงฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะเราก็เชิญเฉพาะแขกที่แบบมีความสนิทกันแล้วก็เป็นเซ่เลบแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกว่า
สนิท ใช
ในวงการเนาะที่ใช้เครื่องสำอางแบรนด์แบบเขาอะค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ในปีนี้พิเศษไปที่สุดก็คือ ใน Academy นะคะแล้วก็ Limbos เนี่ยค่ะจะเป็น collaboration เขาเรียกว่าทำงานร่วมกับ Mrs. Thailand World ในปีนี้ทั้งปีเลยค่ะ
อืม ใช่
เราก็จะมีอีเวนต์ร่วมกันจัดงานร่วมกันตั้งแต่ รอบการคัดเลือกในระดับจังหวัดเลยจนถึงระดับ final ถึงส่งไปอเมริกาในปีนี้เลยค่ะก็จะมี
ว้าว
Limbos อยู่กับเราไปตลอดที่จะ
yes
train นางงามของเราให้เป็นแบบว่าผู้หญิงที่มืออาชีพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
จะบอกว่าจริงๆเราเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับผมที่จะปฏิวัติวงการนางงามของเราที่จะได้ collaboration กับแบรนด์ระดับโลกเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลาสเรียนนะครับเราตั้งปณิธานแล้วว่าการแต่งหน้าไม่ใช่แค่แต่งหน้าเป็นและเป็นมืออาชีพเท่านั้นนะครับเราสอนแม้กระทั่งเรื่อง business นะครับ แต่งหน้าเสร็จแล้วเราจะหาลูกค้าอย่างไรนะครับใช้โซเชียลมีเดียอย่างไร พัฒนาแม้กระทั่งบุคลิกภาพและมากกว่านั้นนะครับเราจะเป็นเอเจนซี่เมคอัพเจ้าแรกของประเทศนะครับผม
ค่ะ
เราจะทำให้เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกต้องตาม เหมือนเวลาเราทำงานแล้วเรามีเอเจนซี่มีโมเดลลิ่งเนาะมันก็จะทำให้เรา มีสายป่านที่มากขึ้นในการทำงานแล้วก็ได้รู้จักคนมากขึ้นแล้วเราก็จะเป็นทีมเวิร์กที่ดีเทรนการแต่งหน้าจะบอกว่าเทรนเนอร์ของเราเนี่ยมาจากหลากหลายวงการนะครับแม้กระทั่งคุณลิมโบเองที่เป็นเทรนเนอร์ ให้แบรนด์ระดับโลกมา
What is the trend?
20 ปีนะครับ
What is the trend for makeup?
เขาทราบถึงเรื่องกระทั่ง ingredient ต่างๆโรงงานผลิตที่ไหนเราทัดเทียมเท่ากันแน่นอนแล้วก็ซึ่งประสบการณ์แต่ละท่านที่มาเนี่ยทำไมบอลถึงต้องมา collab บอลประสบการณ์17 ปี ในการทำงานตรงนี้ด้านความงามทั้งหมดบอลมั่นใจครับว่าวันนี้บอลพร้อมแล้วที่จะส่งต่อความรู้ให้กับหลาย ๆ ท่าน ไม่มีเลยครับจริง ๆ เราหลายคลาสมาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่าเราก็มีทั้งคลาสใหญ่มี personal คลาสส่วนตัวมี private class อันนี้แล้วแต่
มีความหลากหลาย
มีความหลากหลายแล้วแต่ว่าหลาย ๆ ท่านสะดวกแบบไหนเรามาคุยกันได้เลยครับ
ค่ะ Product ที่ใช้ในคลาสเราจะใช้เป็น Limbos Product ทั้งหมดค่ะ ซึ่ง Limbos Product อย่างที่บอกนะคะ จะเป็น Hygiene Product แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ Innovation ที่แบบขับใช้ไม่ได้แค่แบบเป็นเครื่องสำอางนะคะ มันไม่ได้แค่เครื่องสำอางอย่างเดียว แล้วในตัวคลาสเนี่ยเองค่ะ สามารถมีทั้งคลาสเป็น Professional สำหรับ Makeup Artist
ใช่
Personal Branding Personal Class Business ได้หมดเลยค่ะทุกๆคลาส
ใช่ รวมไปถึง Advanced กว่านั้นก็คือมีเอฟเฟกต์นะครับ Body Paint ต่างๆ ที่แบบในโลกนี้มีอะไรเรามีที่นี่หมด จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
เหมือนเป็นแบบฮอลลีวูดเลยเนาะฮอลลีวูด makeup มาอยู่ที่นี่ใช่ค่ะ
ใช่ๆอันเนี้ยระดับฮอลลีวูดใช่ครับผม แน่นอนครับทุกคนติดตามชมเลยเพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับดีมากๆขนาดนี้
อ่า
อันเนี้ยตกใจว่าคิดว่าตัวเองจะ handle ขนาดนี้ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าผ่านไปน่าจะดีนะครับผมก็ยังไงมีแน่นอนครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราร่วมกับ Mrs. Thailand World ด้วยนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยเดี๋ยวหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ ท่านอยากจะถ้าว่างแล้วอยากจะพาเดินชมนะครับ เนื้อที่ 1,200 ตารางเมตรบนEmporium Tower อันเนี้ยแล้วก็วิวบรรยากาศทุกอย่างนะครับ
Everest ค่ะ
ทุกอย่างเป็น
ใช่
Impress ที่สุด
ก็ใน Mrs.
นะครับผม
Thailand World เดี๋ยวจะมีการแบบถ่าย portrait ที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็มีการแบบเข้าคลาสที่นี่ด้วยกับสำหรับทีม Mrs. Thailand World แล้วก็จะมีออกอีเวนต์โรดโชว์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบทอล์กโชว์ร่วมกันหลาย ๆ อย่างเลย เพราะว่าเราอยากจะให้คนไทยอ่ะรู้จักแบรนด์แบบ Limbos แล้วก็อยากให้รู้จักว่าเรามี Academy ดี ๆ ที่นี่ คือมันเหมือนกับว่าเราเอาผู้หญิงที่แบบเหมือน Miss Thailand World เป็นผู้หญิงที่แบบประสบความสำเร็จแถวหน้าแนวหน้า ซึ่งตรงกับ Target Group เราตรงกัน matching กันมาก ๆ แล้ววันนี้เราก็เลยมองว่าเราจะทำยังไงให้เหมือนกับว่าผู้หญิงในกลุ่มของเราเนี่ยค่ะ มา merge กันมา work ร่วมกัน แล้วทำให้เราแบบมีความสวยที่มากกว่า มีความเก่งที่เหนือกว่ามีดีขึ้นเนาะ improve ดีขึ้นเป็นนักธุรกิจที่
ใช่ใช่ครับผม เป็น community ผู้หญิงชั้นนำนะครับ
ใช่นักธุรกิจที่แบบเก่งขึ้นด้วย แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีด้วยค่ะ ก็เลยมารวมกันในที่นี่
ที่สำคัญต้องสวยและแต่งหน้าเป็น <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ
<laughs> ค่ะ
กิจกรรมติดตามได้หลังจากนี้ในเพจ Mrs. Thailand World แล้วก็ ICA Academy นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากสนใจที่จะมาเรียนนะครับผมตอนนี้ก็เราเปิดคอร์สแล้วนะครับ อยากจะให้สนใจแล้วก็ทักเข้ามาในเพจนะครับ หรือว่าดูจากทาง Instagram นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ cosmetic ของ LIMBOSBEAUTY นะครับ ก็ฝากว่า Instagram นะครับ LIMBOSBEAUTY ด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ เวที Mrs. Thailand World ค่ะ ว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนที่เรามา ทำงานร่วมกับ ICA Academy แล้วก็ Limbos นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามว่ามันเป็นอีกหนึ่ง step นะคะ ที่เราไม่ได้อยู่แค่ในประเทศเราก้าวถึง inter brand แล้วนะคะ ก็ค่ะ เราจะน่าจะสนุกแน่นอนค่ะ
I'm very excited that we launched here in Bangkok. We feel Bangkok is an international,
ค่ะ
full of style, full of makeup, full of business women and businessmen that can enjoy our products and our beautiful academy and the collaboration together, because we are very proud of it. And we hope to see many new faces here and to make sure that we will bring as much style and fashion to our collaboration and brands.
Yes.
ค่ะก็เขาก็มีความยินดีมากๆนะคะที่ได้มาเปิดที่นี่ในเมืองไทยเพราะแน่นอนเนี่ยในเมืองไทยบ้านเราเลยค่ะมันเป็นศูนย์กลางเลยไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็แฟชั่นต่างๆแล้วก็มั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็น product ของเขาและ Academy เนี่ยค่ะมันเป็นเขาเรียกว่ามีคุณภาพเมื่อมาอยู่ที่เนี่ยจะเชื่อว่าจะดึงไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะคะที่จะมาเรียนได้มากขึ้น
ใช่ครับ
เราก็จะมีแฟชั่นหรือว่าเทรนด์ใหม่ๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยสนุกกันในบ้านเราแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
ก็ฝากติดตามนะคะค่ะ